Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์แผนไทยครับอาจารย์คมสัน ทินกร ณ อยุธยาครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แน่นอนครับ อาจารย์มาแต่ละครั้ง สมุนไพรไทย ของไทยของบ้านเรา มันรักษาได้ทุกอย่างตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยเกี่ยวกับเรื่อง นั่งนานๆเคยเป็นเหน็บพัน
โอ้ทั้งชาบางทีตะคริวขึ้นด้วย
เออ
อ้าวช่วงนี้
เออ
work from home อ่ะครับ
ใช่ครับผม
โอ้อยู่กับบ้านนะอาจารย์
แล้วช่วงนี้อยู่กับบ้านไหมครับ
อยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้านยืนเดินนั่งนอนนี่มันเหลือแค่อะไรครับ
หรือนั่งกับนอนมาอาจารย์
เหลือนั่งกับนอนเพราะถ้าเผื่อยืนกับเดินยืนอะพอไหวเดินไปสี่ก้าวชนฝาห้องอีกข้างแล้วครับ
อืม เออ เออ
เพราะฉะนั้นมันเหลือสองท่าเอาอย่างเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์พูดได้ไหม
ทำไมอาจารย์อาจารย์พูดมาเยอะแล้วล่ะ
<laughs>
มีอะไรไหมที่อาจารย์อาจารย์พูดไม่ได้ฮะ
อย่างพี่เท่งนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
นั่งทับไข่อยู่ป่ะ
ใช่ใช่
อ้าว
นั่งทับลูกอัณฑะ
สามคนนี้นั่งทับไข่หมดเหมือนแม่ไก่ฟักไข่ไหม
เออใช่
อืม
แล้วมันนั่งนิ่งๆอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันมีอัตราเสี่ยงโรคอะไรบ้างอ่ะ หนึ่งต่อมลูกหมาก
โอ้เกี่ยวกับการนั่งใช่ไหม
โอ้มีผลอาจารย์
ก็มันนั่งทับก็นั่งทับมันอยู่เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้คนทำงานออฟฟิศมันนั่งไหมนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้มัน work from home อ่ะนั่งกับนอนนั่งดูซีรีส์ไง
อืม
อืม
นอนดูซีรีส์ไง
อือฮึ
ยืนกับเดินไม่มีเนี่ย แล้วเสร็จแล้วลมในร่างกายมันจะเคลื่อนป่ะ
โอ
พอลมร่างกายนะไม่เคลื่อนลมมันดันโลหิตให้เคลื่อนโลหิตมันจะเคลื่อนได้ดีไหม
้
พอมันเคลื่อนไม่ดีเหน็บมันก็จะลง
อืม
เนี่ยตอนนี้เหน็บลงลงขาแล้วครับ
เหน็บชาตะคริว
มันเป็นลำดับโลก เหน็บมันจะลงก่อนพอเหน็บมันกินไปสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกชา
เออ
อืมตามมา
ๆมันมากขึ้นแล้วมาก
เออ
พอมันผ่านไปอีกสักพักหนึ่งชาจะหายตะคริวจะลง
อืม
โอ้ตะคริวหนักเลยเนาะ
แล้วสังเกตดูเวลาตะคริวลงลงเวลานอนลงตอนค่ำเห็นป่ะ เพราะอะไรตอนค่ำอากาศมันเย็น แล้วเราอยู่ในท่านอน
ท่านอน
อืม
ไฟไม่มีลมไม่เคลื่อนน้ำไม่เดิน ตะคริวมันจะลง
พวกนี้มันนำไปสู่โรคอะไรบ้างฮะอาจารย์
อัมพฤกษ์อัมพาตไง
อัมพฤกษ์อัมพาต
หมอไทยบอกไว้ลมเหน็บมาลมชาตาม ลมชาลงลงตะคริวแทรก
อืม
ลมตะคริวลงเมื่อใดลมอัมพฤกษ์ถามหาลมอัมพาตจะเป็น
อืม
เหน็บชาตะคริวอัมพฤกษ์อัมพาตเขาเรียงกันเลย
แล้ววิธีรักษาแบบหมอไทยล่ะ
เอาตะคริวก่อนไหมอะ
อ่ะ
เหน็บชาตะคริวก่อนไหมเอาง่ายๆ
เอา
เอาเบื้อง
เลยนะ
เอาง่ายๆ
ต้นก่อนเบื้องต้น
ที่บ้านเราส่วนใหญ่มีเกลือแกงใช่ไหม
ครับ
ไปหาเกลือสินเทามาเกลือสินเทานั่นนะยาแก้ตะคริวชั้นหนึ่ง
เกลือสินเทานี่นะ
นี่แหละ เอาเกลือสินเทามาผสมกับน้ำอุ่น
เออ
สมมติตะคริวมันลงตรงนี้เนาะ
เออ
ก็เอาเกลือสินเทาผสมกับน้ำอุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมราดมันลงไปมือก็ขยำนวดมันจะหายตะคริวได้เร็วขึ้น ใช้ง่ายๆเลยเกลือสินเทากับน้ำแล้วก็ถ้าเผื่อเราเอาเกลือเกลือสินเทาไปพอพอมันคลายตัวแล้วใช่ไหมเราเอาเกลือสินเทาไปผสมกับน้ำมันแฉะๆหน่อย ปะมันเข้าไปดิ
พอกไป
พอเข้าไปดิ ถ้าพักเขาหาย
เป็นเพราะอะไรกรดของเกลือเหรออาจารย์
เกลือสินเทาเกลือจากดิน ไม่ใช่เกลือจากน้ำทะเลเกลือจากน้ำทะเลเกลือแกง
เออ
เกลือสินเทาเกลือจากดินแร่ธาตุมีตั้งเท่าไหร่อยู่ในนั้นนะ
โอ
มาจากแร่ธาตุส่วนหนึ่ง
้
ยาทั้งนั้นเลยเกลือสินเทา
อืมคนแก่บอกว่าปวดแข้งปวดขามันเกิดจากอะไร นั่งก็โอยลุกก็โอย
อ้าวอาจารย์ยังไม่แก่คุณเท่งก็ยังไม่แก่เนาะ
ครับ
เลยไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
อืม
คุณพันธ์ก็ยังไม่แก่ใช่ไหม
ยังครับอาจารย์
เลยไม่เป็นเป็นไหม
ไม่เป็นแต่ก็ยังปวดมีปวดเหมือนกันบางครั้งปวดข้อเหมือนกัน
เราเรียกอาการนี้ว่าขัดแข้งขัดขา
ขัดแข้ง
ขัดแข้งขัดขา
เกิดจากหนึ่งอายุ
อายุสำคัญเลย
อืม
อายุมันมากขึ้นสองเกิดจากอาชีพอาชีพอย่างเงี้ย นั่งกกไข่อริยบทวันๆน่ะ นั่งกับนอน
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
นั่งนอน
นั่งกับนอน
อืม
เด็กติดเกม นั่งอย่างเดียวไหม
โอ้ยอันตรายนะ
เอาเด็กติดเกมนี่แหละตัวดี
อืม
เออ
นั่งทำงานเมื่อไหร่นี่นั่งเล่นเกมอ่ะ
เพราะเด็กยุคนี้จะถูกสะสมมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลย
คุณเท่งไหมหมอไทยเขาดูถ้าเผื่อเหน็บลงชาลงตะคริวลงเมื่อไหร่ก็ตาม
ครับ
หมอไทยเขาจะรีบรักษาถ้าไม่รีบรักษาเดี๋ยวลมอัมพฤกษ์อัมพาตมันจะลงเมื่อมันตามของมันนี่
จะมา
อืมครับ
หมอไทยเนี่ยเขาจะให้คนไข้นอน
ครับ
เสร็จแล้วเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้ว
อืมเหนือขึ้นมาสองนิ้ว
ตำแหน่งนี้เขาเรียกสมุนาวาตะ
ชื่อมัน
เขาก็จะกดลงไปปกติถ้าเผื่อกดไปตรงนี้มันจะวิ่งปื๊ดไปถึงเนี่ยเขาเรียกชิวหาสดม
เออ
ที่คนลิ้นนะ แต่ถ้าเผื่อปรากฏปื๊ดมันแทงออกหลังนะ เอาแล้วไงคนนี้มีอาการปวดหลังเรื้อรัง คนนี้อาจจะเป็นกระดูกทับเส้นได้คนนี้มีโอกาสอัมพฤกษ์ลงคือถ้าเผื่อกดเข้าไปแล้วมันไม่ขึ้นนี่มันแทงออกหลัง
เออ
ไอ้ตรงจุดที่แทงออกหลังเนี่ยภาษาหมอไทยเขาเรียกอัพยาแล้วมันจะวิ่งตามแนวกระดูกสันหลังมาขึ้นกำต้นต้นคอเนี่ยขึ้นไปที่หัว ถ้าเผื่อมีอะไรหลุดเข้าไปสักนิดล่ะอัมพฤกษ์ไหมล่ะ
เออพลึก อ่ะ
เขาก็จะรีบรักษาก่อน
คุณหมอเครียดอ่ะ ถ้าเครียดอ่ะ
อืม
ในทางหมอไทยจะแนะนำยังไงบ้าง
work from home เหรอเราเครียด work from home เครียดไหมฮะ
ก็เครียดนะบางที
เอาเครียดแล้วแล้วถ้าเผื่อกักตัวอยู่บ้านเครียดไหม
เครียดดิ
เครียดเราก็มีวิธีแก้เครียด
ครับยังไงฮะหมอ
หมอไทยเขามีสองคำวิตก กังวล ไม่เหมือนกัน
เออ วิตกกังวล
วิตกเนี่ยมันก็เหมือนกับรถเมล์ มันมาเดี๋ยวมันก็ไป
อืม
ถูกไหม กังวลมันคือป้ายรถเมล์มันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสมมุติว่า พี่เท่งพรุ่งนี้ต้องไป ต้องไปหาลูก แต่เผอิญว่าติดนู่นติดนี่ไปหาลูกตามสัญญาไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยเขาเสร็จแล้วไปหาลูกได้
อืม
ไอ้ความวิตกหายไหม
หาย
อ่ะ หายเสร็จแล้วลูกจะน้อยใจเปล่านะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย
อันนี้กังวล
อันนี้กังวล
อันนี้อยู่อยู่เยอะกว่ากังวล
กังวลมีมากกว่าวิตก และความกังวลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอน work from home หรือติดโควิดอยู่กับบ้านนี่แหละ
ครับ
จะทำไงล่ะคะเนี่ย
สรุปเลยอาจารย์ถ้าเครียดอ่ะ
อืมคนโบราณเขาก็บอกว่าเฮ้ยไปหาดอกขี้เหล็กมาที่บ้านมีต้นขี้เหล็กไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะอาจารย์
ปลูกขี้เหล็กโตเร็วด้วยแล้วไอ้ดอกขี้เหล็กเนี่ยสารสำคัญมันเยอะทำให้เรานอนหลับได้คลายกังวล
ต้นขี้เหล็กหมายถึงอะ
ดอกมันดอก
ดอกขี้เหล็ก
เราไม่ได้เอาใบมาแกงเราเอาดอกมัน
อ๋อกำลังพูดถึงไอ้ก็คือต้นเดียวกัน
อ่าต้นเดียวกันเนี่ยแหละที่เราเอามามาแกงแกงขี้เหล็กเนี่ยแหละแต่เราใช้ดอก
ไอ้ใบขี้เหล็กนะมาแกงนะ
ดอกขี้เหล็กไปหามาบัวไหว้พระเนี่ยกลีบบัวเนี่ยจะบัวขาวบัวแดงได้หมด
อ๋อ
เนี่ยทำให้หลับ มะเฟืองบ้านใครมีมะเฟืองมะเฟืองแก่ๆไปซื้อมะละกอมาลูกหนึ่งมะละกอดิบๆแค่นี้เอง
อืม
เอายัดใส่หม้อต้มแล้วกินแต่น้ำเจียแต้จิบเป็นน้ำชา
ทานก่อนนอน
ชิวๆอารมณ์จะชิวๆ
เนี่ย
สบายๆ
คือสิ่งที่อาจารย์พูดมา
ปลอดภัยด้วยปลอดภัยด้วย
สิ่งที่อาจารย์พูดมามันคือไม่ใช่ของหายากคือของหาง่ายๆนะ
ถูกต้อง
ในบ้านเรานี่แหละ
ถูกต้อง
มีตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว เอาไอ้ส่วนนี้มานี่ไอ้ส่วนนี้มาหน่อยมาผสมผสานกัน
มาผสมกัน
อืม
นี่คือตำราคัมภีร์ของของบ้านเราเลย
ถูกต้องอ้าวเราเรียกตู้ยาสามัญประจำบ้านของแท้นี่แหละเราไม่ต้องไปซื้อไหนถ้าเผื่อเขาจะกักโควิดอีกเดือนนึงนะ
อยู่ในบ้านเราแท้ๆ
ก็อยู่สบายนะ
อืม
ปีนึงเหรออุ้ยสบาย
อืม
อ่ะนี่คือผลประโยชน์นะครับ ของสมุนไพรไทยบ้านเรานะฮะมีแต่โบราณโบราณนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับอาจารย์แพทย์แผนไทยครับอาจารย์คมสัน ทินกร ณ อยุธยาครับ
ครับ
บุญครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ผมชอบคุยกับอาจารย์อ่ะเพราะมามาทีไรก็จะมีแบบมี
ครับ ขอบคุณครับ
อืม
ประโยชน์
ครับผม
ประโยชน์เรื่องในการกินประโยชน์เรื่องการอยู่ประโยชน์ทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายเราเนี่ยนะ
ครับอ้าวใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube ของรายการคุณพระช่วยนะครับผม
ช่วงหน้านะครับยังมีอะไรดีๆมากมายกับเวทีนี้พักสักครู่ครับคุณพระช่วย
ช่วงหน้ามาสดับรับฟังเรื่องราวของบทเพลงอมตะ เพลงโลกนี้คือละคร
อย่างพี่รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส ยังยอมรับว่าชอบเพลงนี้ที่สุด
อืม
โลกนี้นี่ดูยิ่งดูเศร้าใจชั่วชีวิตไว้ หมุนเปลี่ยนพัน ไปเหมือนม่าน ปิดฉากเรื่องรองผุดพองตระการ